บริหารธุรกิจให้เติบโตว่าเหนื่อยแล้ว หันกลับมามองงานบัญชีเหนื่อยกว่า การจัดการบัญชีก็ช้า แถมยังเสียเวลาทำงานมากเกินไป อย่าให้สิ่งเหล่านี้มาเป็นปัญหาต่อธุรกิจและการทำงานของคุณ ขอแนะนำระบบจัดการบัญชีที่จะช่วยเปลี่ยนการทำบัญชีให้สะดวกยิ่งขึ้น และลดการสื่อสารระหว่างทีม นักบัญชีทำงานได้เร็ว ด้วยการบันทึกและการตรวจสอบรายการให้อัตโนมัติ ใช้งานง่ายสะดวกต่อผู้ประกอบการและนักบัญชี แม้ไม่มีพื้นฐานมาก่อน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ PEAK สามารถสร้างเอกสารทางธุรกิจ พร้อมบันทึกข้อมูลบัญชีของกิจการให้อัตโนมัติ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถบันทึกได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกง่ายๆ ทีละรายการ หรือนำเข้าข้อมูลด้วยไฟล์ Excel หรือจะใช้โปรแกรม PEAK เชื่อมต่อกับโปรแกรมอื่นๆ เพื่อรับข้อมูลได้ค่ะ และที่สำคัญยังสามารถตั้งค่า Recurring ล่วงหน้า เพื่อให้ระบบบันทึกอัตโนมัติ เมื่อถึงวันที่ที่เรากำหนดได้เลย เมื่อระบบบันทึกบัญชีให้อัตโนมัติแล้ว ผู้ใช้งานก็สามารถเรียกดูสรุปรายได้ ค่าใช้จ่าย ลูกหนี้ เจ้าหนี้ ยอดเงินคงเหลือ และงบการเงินได้ค่ะ โดยระบบคำนวณกำไรสะสมให้อัตโนมัติ นักบัญชีใช้งานต่อเนื่องในงวดถัดไปได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายฟังก์ชันที่ช่วยให้การทำงานสะดวกมากยิ่งขึ้น อาทิ การรับชำระเงินออนไลน์ การแบ่งรับ แบ่งจ่าย หรือการรับชำระเงินด้วยเช็ค การกระทบยอดธนาคารอัตโนมัติ เพียงแค่นำเข้าไฟล์ธนาคารเข้ามาได้เลยค่ะ แนบไฟล์ประกอบการบันทึกได้ทั้งฝั่งรายรับและรายจ่าย mention พูดคุยกันได้ภายในโปรแกรม PEAK และรับข้อมูลจาก PEAK Payroll PEAK Tax และ Line @PEAK Connect มาบันทึกบัญชีให้อัตโนมัติ จะเริ่มต้นใช้งานก็ง่ายนิดเดียว เพียงแค่เงินเข้าทำที่เมนูรายรับ เงินออกทำที่เมนูรายจ่าย โอนระหว่างบัญชีทำที่เมนูการเงิน และสามารถเรียกดูรายงานได้จากทุกเมนูที่ปุ่มพิมพ์รายงานได้เลยค่ะ ส่วนนักบัญชีก็สามารถกำหนดรูปแบบการบันทึกบัญชีได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบต่อเนื่องหรือแบบสิ้นงวด และสามารถตรวจสอบผังบัญชี สมุดรายวัน บัญชีแยกประเภท งบทดลอง งบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสด ทะเบียนสินทรัพย์ และสามารถสร้างไฟล์ XBRL จาก PEAK เพื่อนำไปยื่น DBD e-filing ได้ที่เมนูบัญชีเลยค่ะ เพียงแค่นี้การจัดการบัญชีก็ง่ายนิดเดียว
Friend of Business peakaccount.com.